ครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้ผมโอชนะจนก็ได้นำเอาวัตถุมงคลของหลวงปู่พระมหาศิลามาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับเป็น วัตถุมงคลที่ปลุกเสกในพิธีไหว้ครูซึ่งออก ใน จัดพิธีพุทธาภิเษกนะครับในวันที่ 11 เมษายนที่ผ่านมานั่นเอง นะครับวันนี้ก็เพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆเลยก็เลยจะนำมาให้สมาชิกทุกท่านได้ชมนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็ นะครับรอที่จะชม ในช่อง YouTube ของผมเช่นกันนะครับวันนี้ก็เป็นโอกาสดีได้รับวัตถุมงคลก็มีค่อนข้างหลายรายการนะครับก็จะนำมาให้ชม นำมาเปิดแบ่งปันกันนะครับผม วันนี้ รายการแรกเลยที่จะนำมาให้ชมนะครับศูนย์จองเพิ่งส่งมาถึงผมเลยนั่นก็คือ เสมาจุฬามณีนั่นเอง นะครับเป็นรุ่นที่น่าสนใจมากนะครับเพราะว่า ด้วยเนื้อหามวลสารการจัดสร้างขั้นตอนกรรมวิธีในการจัดสร้าง นะครับแล้วรวมไปถึง รูปทรงลักษณะมีความสวยงามอ่อนช้อยนะครับงดงามด้วยพุทธศิลป์จริงๆน่าบูชาอาราธนาขึ้นคอเป็นอย่างยิ่งหรือว่าจะเก็บไว้เป็นมรดกให้ลูกให้หลาน นะครับวัตถุมงคลของหลวงปู่เนี่ยแนะนำเลยนะครับเก็บไว้ยาวๆรับรองนะครับไม่มีติดมือแน่ราคาขยับอย่างแน่นอนเลย นะครับด้วยแรงศรัทธาของลูกศิษย์ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศด้วยพุทธคุณด้วยประสบการณ์ต่างๆนะครับหลายๆท่านที่ติดตามวัตถุมงคลของหลวงปู่ติดตามนะครับศึกษาปฏิปทาวัดข้อวัดปฏิบัติของหลวงปู่นะครับจะทราบได้ว่า หลวงปู่เนี่ยนะครับเป็นพระที่กราบไหว้ได้อย่างสนิทใจแล้ว พุทธาคมของท่านนะครับด้วยสายวิชาของท่านที่ร่ำเรียนมาเนี่ยนะครับสามารถช่วยลูกศิษย์สามารถเป็นที่พึ่งเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับทุกคนทุกชนชั้นได้อย่างแท้แน่นอนเลยนะครับวันนี้ผมก็เลยจะนำเอา นะครับเสมาจุฬามณี เป็นเนื้อล่างสุดเลยนะครับมาให้ชมมีทั้ง เนื้อเบญจะเนื้อล่างสุดของเสมาจุฬามณีเนี่ยก็คือเนื้อเบญจะนะครับที่น่าสนใจเลยนะครับจะไม่มีทองแดง เบญจะนี่คืออะไรเบญจะก็คือ โลหะนะครับที่นำมาปั๊มพระเนี่ยนะครับเป็นการรวมเอาโลหะ เบญจะนี่แปลว่า5นะครับเบญจะปัญจะเนี่ยภาษาบาลี นะครับแปลว่า5ก็คือโลหะทั้ง5ชนิดนำมารวมกันนะครับ ก็จะมีเนื้อ เบญจะแล้วก็จะเป็นนวะเลยนะครับอันนี้นี่คือความพิเศษของวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับจะไม่มีทองแดงจะไม่มีทองฝาบาทนะครับก่อนอื่นขออนุญาตเก็บพระก่อนนะครับมีปิดตาแช่น้ำมนต์ ด้วยนะครับวันนี้4องค์แต่วันนี้ขอพูดถึงเสมาจุฬามณีก่อนนะครับผม นี่นะครับรายการแรกที่ผมจะมาเปิดให้ชมนะครับดูลักษณะข้างใน นะครับอันนี้เป็นเนื้อ เบญจะนะครับ เนื้อเบญจะเป็นเนื้อล่างสุดแต่น่าใช้มากเพราะว่า เป็นเนื้อที่นะครับรวมเอาโลหะทั้ง5ชนิดนะครับ เข้าด้วยกันนะครับลักษณะกล่องจะเป็นแบบนี้ ทุกกล่องจะมี จำนวนการจัดสร้างบอกเลยนะครับแล้วก็มีรายการด้วยและที่สำคัญนะครับเนื้อเบญจะคือเนื้อล่างสุดเนี่ยผมบอกตามตรงเลยว่าน่าเก็บที่สุดเพราะว่าเนื้อเบญจะเนี่ยแช่น้ำมนต์นะครับน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ทั้ง77จังหวัด นะครับเนี่ย ด้านในจะเป็นแบบนี้เลย นะครับเนี่ยไม่มีซีลนะครับเพราะว่าแช่ในน้ำมนต์มานะครับแล้วก็ดูความสวยงามด้วยนะครับ เป็นรูปหลวงปู่นะครับ รูปทรงเสมาซึ่งถือว่าเป็นรูปทรงของเหรียญที่ได้รับความนิยม นะครับเป็นอันดับต้นๆเลยในบรรดาเหรียญคณาจารย์ที่มี รูปทรงเสมานะครับเนี่ยเป็นรูปหลวงปู่นั่งขัดสมาธิเต็มองค์ นะครับครองผ้าไตรจีวรเนี่ยเรียบร้อยนะครับดูสวยสดงดงามมากลายกระหนกต่างๆเนี่ยมีความคมชัดมีความสวยงาม นะครับผู้สร้างเนี่ยคือคุณแมนชัยสมปรารถนานะครับแกสร้างวัตถุมงคลเนี่ยพิถีพิถันมากเลยนะครับอันนี้เนี่ยคือ เห็นข้อมูลการจัดสร้างของแกแล้วเนี่ยนะครับน่าใช้มากๆเลยตั้งแต่การพีมวลสารการเรียกจิต การปลุกเสกมวลสารนะครับทำตามตำรับตำราตามฤกษ์ผานาที โดยได้ พระอาจารย์นะครับพระอาจารย์ต้อมมัทสแบงนะครับเป็น ครูบาอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับให้คำปรึกษาและก็คอยช่วยเหลือในด้านการ หามวลสารหาฤกษ์ นะครับพระอาจารย์ต้อมเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับเป็นพระหนุ่มแต่ในด้านสภาพวิชาของท่านเนี่ยเรียกได้ว่าแตกฉานมากจะเห็นได้ว่าในตำรับตำราลายยันต์ ในการลงวัตถุมงคลของท่านเนี่ยนะครับพิถีพิถันแล้วก็เป็นไปตามตำรับตำราของท่านที่ได้เรียนมาจริงๆเลย อันนี้นี่คือครูบาอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับที่มีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเยอะมากๆเลย แล้วการจัดสร้างวัตถุมงคลของท่านเนี่ย นะครับพิถีพิถันทุกขั้นตอนจริงๆนะครับผมมีคนรู้จักอยู่หนึ่งคนนะครับเป็น ลูกน้องนะครับที่ทำงานอยู่ในหน่วยงานเดียวกันนะครับตอนที่จะไป อยู่กับพระอาจารย์ต้อมเนี่ยต้องมีการดูดวงนะครับดูดวงว่าดวงเนี่ยสมพงษ์กันหรือเปล่าหนุนนำกันหรือเปล่าเลยนะครับก่อนที่จะไปอยู่ด้วยกันได้ นะครับ มาชมที่ด้านหลัง โอ้โหนะครับด้านหลังเกือบได้เลขสวยนะครับ ได้เลข1 2 3 4 1นะครับโอ้โหเลขเรียงสลับ4ตัวเลยนะครับถ้าได้เลข1 2 3 4เนี่ยเลขเรียงเรียง โอ้โหอันนี้ตกใจหมดเลยนะครับนึกว่าจะได้เลขสวยๆอันนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับสวยอยู่นะครับเป็นเลขเรียงสลับครบเลย2 3 4 1นะครับนี่ดูความคมนะครับของยันตัวเถาะ รอยแตกของลายยันนะครับชัดเจนสวยงามมาก นะครับเนี่ยรอยแตก รอยแตกของยันถ้าเหรียญในลักษณะแบบนี้เนี่ยจะได้รับความนิยมนะครับเป็น เพราะว่า มีจุดสังเกตในการแยกเก๊แท้นะครับเนี่ยจะมีรอยแตกจากใต้ยันตัวเถาะมาจนถึงคำว่าล้านนะครับแล้วก็ มีเส้นแตกคมๆนะครับเนี่ย เส้นแตกคมๆจากตัวมะนะครับยาวมาถึงนี่เลยนะครับ บริเวณหางสระอีนะครับตรงหัวสระอีตรงจุลมณีเนี่ย แตกยาวมาชิดกันนะครับกับเส้นแตกจาก หางอุณาโลมนะครับเนี่ยผ่านตัวมอขึ้นมานะครับชิดกันบริเวณด้านบนของเหรียญเลยดูความสวยงามนะครับ มีพระคาถาอะอุมะนะครับรวยล้านล้าน นะครับ2566นะครับเนี่ย ปลุกเสกดีพิธีดีมากนะครับเนี่ยเป็นเนื้อล่างสุดแต่น่าใช้เนื้อเบญจนะครับ รวมโลหะทั้ง5ชนิดนะครับก็จะมีเหล็กปลอดทองแดงทองคำ เงินนะครับ5ชนิด5อย่างผสมกันนะครับแต่ถ้าเป็นนวโลหะเนี่ยก็คือโลหะทั้ง9ชนิดก็จะบวกสังกะสีชินบริสุทธิ์นะครับซึ่งก็คือตะกั่วนั่นเองเข้าไปด้วย นะครับอันนี้ให้ชมบริเวณสังคติของหลวงปู่นะครับมีโค้ดแล้วโค้ดเนี่ยสวยมากเลยนะครับเนี่ยโค้ด ตัวมะแล้วก็มีดอกจันนะครับเป็นรัศมีล้อมรอบ อันนี้คือรายการของเนื้อเบญจนะครับแช่น้ำมนต์77จังหวัด นะครับ สวยงามมากนะครับงดงามด้วยพุทธศิลป์งดงามด้วย ความ อ่อนช้อยจริงๆนะครับ เห็นแล้วอยากจะส่องไม่อยากจะวางเลยนะครับแล้วก็ขนาดเหรียญเนี่ยพอดี เวลาแขวนนี่ดูมีภูมิฐานมาก นะครับ มีคุณวุฒิมีภูมิฐานนะครับผมต่อไปผมจะมาเปิด รายการของเนื้อนวะ นะครับผม เป็นนวะพายทองนะครับราคาแรงมากนะครับผม ราคาเปิดจองจริงๆน่าจะ700นะครับแต่ราคาเล่นหากันเนี่ยน่าจะประมาณ 2,000 กว่าๆนะครับตอนนี้เพราะว่าตอนจองเนี่ยค่อนข้างยากแล้วก็เป็นเหรียญที่มีความสวยงามนี่ครับ เนื้อนวะพายทองสร้างเพียงแค่ 1,500 องค์เท่านั้นนะครับรายการ 2.6 วันนี้จะมาเปิดให้ชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม มาเปิดให้สมาชิกทุกท่านได้ชมไปพร้อมๆกัน นะครับเพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆเลยนะครับตั้งหน้าตั้งตารอมาค่อนข้างนานเลยนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับความงามของ เนื้อนวะพายทอง ก็จะเป็นสีออกม่วงๆเข้มๆดูเข้มขลังมาก นะครับส่วนความงามเนี่ย บอกได้เลยว่างามไม่แพ้กันเลยกับเนื้อเบญจ นะครับส่วนอันนี้เป็นเนื้อนวโลหะ นะครับงามไปคนละแบบ นะครับมีความงามไป คนละอย่างนะครับแตกต่างกันมีมนต์เสน่ห์ที่แตกต่างกันนะครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะขององค์แต่ละองค์อยู่แล้วนะครับนวพายทองเนี่ยก็จะมี ประกายนะครับสะเก็ดทอง นะครับ ผู้จัดสร้างเนี่ยซื้อนะครับทองมาใส่เนี่ยหลายบาทเลยนะครับเนี่ย ไปชมหมายเลขด้านหลังนะครับหมายเลข1337นะครับ อันนี้ความสวยงามดูความคมนะครับองค์จริงเนี่ยสวยมากเลย นะครับดูรู้สึกถึงความเข้มขลังมาก นะครับเห็นแล้วไม่อยากจะวางเลยนะครับในดูความคม ดูความคมของเส้นแตกระหว่างเหรียญ นะครับในบล็อกเลยนะครับนะ เป็นจุดต่อไปเนี่ยจะเป็นจุดสังเกตเก๊แท้ได้ง่ายๆเลยนะครับผม เหรียญรุ่นนี้น่าจะเป็นเหรียญที่สวยงามแล้วก็ดูง่าย รายการของเนื้อนวะ นวโลหะนะครับ ก็จะมี แร่นะครับโลหะที่นำมารวมกันทั้งสิ้นเนี่ย9ชนิดก็จะนับตั้งแต่เหล็กปรอททองแดงทองคำเงินนะครับเจ้า นี่จะเป็นแร่สีน้ำเงินนะครับแล้วก็มีสังกะสีชิน ตะกั่วนั่นเองนะครับหรือเรียกอย่างหนึ่งว่าบริสุทธิ์นะครับอันนี้นี่คือเนื้อตะกั่ว เป็นโลหะนะครับเก่าแก่ที่ครูบาอาจารย์นะครับนิยมผสมกันขึ้นมาเพื่อให้เกิดพุทธคุณเพื่อให้เกิดเป็น ธาตุศักดิ์สิทธิ์นะครับในการนำมาสร้างวัตถุมงคลนั่นเองนะครับก็ผ่านไปนะครับทั้งสองรายการเป็นรุ่นเดียวกันแต่สองเนื้อนะครับผม อันนี้ก็มีแบ่งปันอยู่นะครับเป็นเนื้อเบญจนะครับเบญจผมมีประมาณ 8-9 รุ่นนะครับผมเป็นรุ่นเดิมๆแบบนี้เลย นะครับถ้าใครสนใจก็สามารถ ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับอยากได้ข้อมูลอยากทราบข้อมูลทักเข้ามาสอบถามได้เลย นะครับอันนี้ ไม่ว่ากันนะครับทักมาสอบถามไม่เช่าไม่บูชาก็ไม่ว่ากันนะครับทักมาสอบถามได้ นะครับเพียงแค่ทักมาเนี่ยก็ดีใจแล้วนะครับผมรายการต่อไปที่ผมจะนำมาให้ชมนะครับ หลายๆท่านสอบถามเข้ามาบ่อยนะครับแต่ยังไม่มานะครับแต่วันนี้มาแล้วนะครับเป็นรายการของ แหวนและก็เลสนะครับผมได้มาก็จำนวนพอสมควรนะครับสามารถที่จะนำมาแบ่งปัน สมาชิกทุกท่านได้นะครับผมนะ มีทั้งเลส2 บาทแล้วก็แหวนนะครับผมอาจจะมาเปิดให้ชมตัวอย่างกันเลยนะครับ ตัวอย่าง นะครับขออนุญาตเปิดเลสก่อนแล้วกันนะครับ เลสขนาด2 บาทเนื้ออัลปาก้านะครับผมที่ผมเลือกเนื้ออัลปาก้าเนี่ยเพราะว่า สีไม่ตกนะครับผมถ้าเป็นกระไหลทองหรือว่าชุบทองเนี่ยสีอาจจะตก เลส2 บาทรวมสายนะครับเนี่ยรายการ 4.2 มาสดร้อนๆเช่นกัน รุ่นนี้ก็คือเลสรวยไม่มีวันเลิกนั่นเอง นะครับวันนี้จะเปิดมาให้ชมพร้อมๆกันเลยนะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่เห็นจริงๆเนี่ยยังวัตถุมงคลที่มาในวันนี้เนี่ยผมยังไม่เห็นเลยก็มาเปิด มาเห็นพร้อมๆกันกับทุกท่านเลย นะครับผม ก็มาเปิดมาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับนี่เลสรวยไม่มีวันเลิก พระครูปลัดวชิระโสพลยานหลวงปู่มหาศิลานะครับสิริจันโทวัดพระธาตุหมื่นหิน อำเภอเขาวงนะครับ ด้านในจะเป็นเลสแบบนี้นะครับผม เลสขนาด2 บาทขนาดกำลังพอดีนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป แล้วก็เป็นสวยงามด้วย โอ้โหสวยงามเหมือนกันกับตัวอย่างที่ผมนำมาให้ชมเลยนะครับอันนี้เนี่ยเห็นแล้วไม่ผิดหวังเลย สวยงามเหมือนกันกับตัวอย่างเลย นะครับทำออกมา ปานีตเลยนะครับผมรายละเอียดต่างๆเนี่ยครบถ้วนสมบูรณ์เลย นะครับมีความคม ความสวยงามไม่ว่าจะการแกะแม่พิมพ์นะครับเป็นรูปหลวงปู่แล้วก็ด้านข้างเนี่ยประกบด้วยยันนวภานะครับเนี่ยยันดวงนี้เนี่ย เป็นยันนวภา หลวงปู่ นะครับท่านได้บันทึกใส่สมุดก้อมของท่านไว้คัดลอกออกมาจากสมุดของท่านเลยนะครับยันนวภาเนี่ยหลวงปู่เขียนกำชับไว้เลยยันลูกนี้เนี่ยทำให้มีทองมากนะครับอีกหนึ่งดวงเนี่ยนะครับยันนวภาเนี่ยจะเรียกเป็นดวงนะครับหรือเรียกเป็นลูก ลูกนี้เนี่ยทำให้มีทรัพย์มากนะครับสมกับ ชื่อรุ่นเลยนะครับรุ่นรวยไม่มีวันเลิก ด้านหลังนะครับ จะมีชื่อรุ่นนะครับรวยไม่มีวันเลิกแล้วก็มีโค้ดพระธาตุหมื่นหินเป็นรูปพระธาตุหมื่นหินนะครับมีคำว่าสอลอ แล้วก็ลายเซ็นของหลวงปู่นะครับพระปลัดวชิระโสพลยาน ทุกเส้นนะครับต้องมีรันนัมเบอร์นะครับวันนี้173มาแล้วนะครับผม เลทรวยไม่มีวันเลิกเนื้ออัลปาก้าขนาด2 บาทนะครับขนาดกำลัง พอดีเลยนะครับผมเทียบกับข้อแขนผม ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับแล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปขนาดพอดีเลยนะครับผมมีสายด้วย เนื้ออัลปาก้านะครับไม่มีลอกเลยยิ่งใช้นานไปเนี่ยยิ่งดูเข้มขลังนะครับผม ผ่านไปนะครับผมสำหรับ รายการของเลท ต่อไปเป็นรายการของแหวนบ้างนะครับแหวนรวยไม่มีวันเลิกเช่นกันวันนี้จะนำมาเปิดเช่นกันนะครับผม แหวนนี่เขาจะมีเป็นไซส์นะครับอันนี้ในไซส์58รายการ4ไซส์58นี่นะครับ ด้านใน อันนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าเช่นกันนะครับผม ส่วนมากผมจะเลือกเอาเนื้ออัลปาก้านะครับเพราะว่า จะได้ไม่ลอกนะครับดูความสวยงามเลยเป็นหัวแหวนเนี่ยเป็นลักษณะของสี่เหลี่ยม เหมือนกันกับเหรียญพระพุทธของหลวงพ่อรวย วัดตะโกนั่นเอง นะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้า รวยไม่มีวันเลิก บริเวณตรงกลางเนี่ยเป็นรูปหลวงปู่นั่งขัดสมาธินะครับแล้วก็มี รัศมีออกมา ด้านข้างนะครับเป็นยันนวภามหาเป็นยันนวภา นะครับ ที่อุดมไปด้วย ทองคำนะครับแล้วก็อุดมไปด้วยทรัพย์ ด้านล่างนี่เป็นหมายเลขนะครับเนี่ยเป็นไซส์58เลข162นะครับผม ปกติผมเป็นคนมือเล็ก นะครับสามารถใส่ได้ สวยงามพอดีเลย นะครับผม เดี๋ยวชม อันอื่นบ้าง จริงๆเนี่ยผมสั่งมาเป็นสองมีสองเนื้อนะครับผมมี ชุบทองด้วย น่าจะเป็นทองแดงชุบทอง นะครับรายการที่5วันนี้จะนำให้ชม ครับนี่อีกหนึ่งตัวอย่าง อันนี้เป็นชุบทองนะครับผมสวยงามเลยชุบทองนะครับ ชุบทองนี่สวยมากนะครับผมดูเหลืองอลามมีประกาย เป็นรูปหลวงปู่นั่งขัดสมาธินะครับบริเวณหัวแหวน ดีนะครับเป็นเครื่องประดับที่เหมือนกับเราได้ วัตถุมงคลไปด้วยเป็นทั้งเครื่องประดับเป็นทั้งวัตถุมงคลนะครับเพราะว่ามีรูปของครูบาอาจารย์แล้วก็มี อักขระเลขยันต์ที่ครูบาอาจารย์เนี่ยนะครับเมตตาให้นำมาลง วันนี้ได้เลขเรียงด้วยครับเลขสวยด้วย1 2 3นะครับได้เลขสวยแล้วนะครับเลขเรียงเลย1 2 3นะครับเปิดจะได้เลขสวยเลย เสมาจุลมณีเนื้อเบญจาก็เกือบได้เลขเรียงนะครับมาได้เลขเรียงจริงๆก็แหวนรวยไม่มีวันเลิกของหลวงปู่นั่นเองนะครับหลวงปู่เมตตาแล้วนะครับวันนี้ นะครับ นี่นะครับสวยงามเลย นะครับ ด้านล่างนะครับใต้ท้องแหวนจะมีโค้ดพระธาตุหมื่นหินนะครับผม ก็ผ่านไปนะครับสำหรับวัตถุมงคลรุ่นใหม่ๆที่เข้ามาวันนี้ นะครับผม หลายๆท่านก็สอบถามเข้ามาว่ามีรุ่นเก่าๆไหมนะครับมีพี่หลายท่านนะครับรุ่นเก่าๆวันนี้เนี่ยไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะครับที่มีเข้ามาเนี่ยก็คือ มีล็อกเก็ต หลังเหรียญเสริมบารมีนั่นเอง นะครับแต่พิเศษมีรอยจานของหลวงปู่นะครับ เหรียญนี้เนี่ยมีพี่อีกท่านหนึ่งนิมนต์แล้วนะครับผม แล้วก็มี ปิดตาปลดหนี้เนื้อผงไม้ตะเคียน นะครับแช่น้ำมนต์เป็นรายการแช่น้ำมนต์นะครับมีทั้งสิ้นเนี่ย3 4 องค์เลยนะครับเปิดแบ่งปันที่องค์ละ 1,000 บาท 1,000 ถ้วนรวมส่ง นะครับแล้วก็มีเหรียญรวยเงินล้าน เนื้อทองแดงหน้ากากทองทิพย์นะครับแล้วก็พิเศษมีรอยจานนะครับรอยจานหมึกทองของหลวงปู่นะครับสังเกตดูดีๆนะครับหลายๆท่านอาจจะ มองแค่ผ่านๆนะครับพลิกมาดูด้านหลังนี่ก็คือจานเน้นๆแบบนี้เลย นะครับด้านหลังนี่มี ยัน ราหูอมจันทร์ นะครับรุ่นรวยเงินล้านชื่อนี่เป็นมงคลมากนะครับอันนี้เปิดแบ่งปันที่ 1,100 รวมส่ง นะครับผม สำหรับวันนี้ก็มีวัตถุมงคลมาประมาณเท่านี้นะครับอีกหนึ่งรายการเนี่ยก็คือ เหรียญไหว้ครู หัวใจเจ็ดตำนานนะครับมีซีนเดิมๆ3 องค์นะครับ เปิดแบ่งปันที่ 1,600 บาทนะครับเป็นซีนเดิมๆรุ่นเลขเลยก็คือรุ่นเลขสวยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอกราบลาพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกนะครับไป เท่านี้ นะครับเพียงเท่านี้ก่อนส่วนคลิปแยกผมจะนำมาให้ชมนะครับนำมาทำคลิปให้ชมอีกอย่างแน่นอนนะครับสามารถติดตามรับชมในช่อง ชนะจน Channel ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ